รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Smart aging.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมหมอโอ๊ค สมิทนะครับในรายการ Smart Aging ครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมใช้ชีวิตที่คุณรักนะครับอย่างมีความสุขในทุกๆวันนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับความสุขนะครับไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญแน่นอนครับแต่เกิดขึ้นมาจากจินตนาการ อย่างแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเขามีจินตนาการเกี่ยวกับความสุขของเขาตั้งแต่อายุเพียง 18 ปีเท่านั้น ทุกวันนี้ในวัย 40 กว่าๆนะครับเรียกได้ว่าเขาประสบความสำเร็จทางด้านความสุขแล้วหลายๆด้านนะครับเกือบจะครบเลยในชีวิตของเขาเลยล่ะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเจ้าของสโลแกนที่ว่าต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้น วาทยากรไทยคนแรกและคนเดียวที่โด่งดังในระดับโลกตอนนี้ คุณบัณฑิต อึ้งรังษีครับน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับตามผมมาเลยครับ
Young conductors, one from Thailand, Bundit Ungrangsi.
ในโลกนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะสำเร็จในเรื่องใด มีคนทำสำเร็จมาก่อนแล้ว ถ้าเราสามารถที่จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตักสมองเขามาใส่เราของเรา แล้วเราประหยัดเวลาชีวิตได้เป็น10 ปี เราทำอย่างนั้นไม่ดีกว่าเหรอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับพี่บัณฑิตครับ อ๋อคุณผู้ชมครับนี่แหละครับโอกาสพิเศษของ Smart Aging ของเราเลยนะครับวันนี้มาบุกออฟฟิศส่วนตัว
ครับผม
นะครับของวาทยากรระดับโลกนะ
ครับผม
<laughs> วันนี้ขออนุญาตให้พี่บัณฑิตพาผมเข้าไปชมพร้อมๆกับคุณผู้ชมเลยดีไหมครับ
ยินดียินดีครับ
ดูเป็นห้องเป็นออฟฟิศที่ไม่ได้ใหญ่มาก
ไม่ได้ใหญ่มากครับเรา
นะครับแต่สร้างผลงานมาแล้วเยอะเหลือเกินนะครับพี่
เน้นว่าไม่ใหญ่มากเลยคนน้อยๆไม่ต้อง manage มากไม่ต้องบริหารมากแต่ทุกคนทำงานเก่งหมดพูดง่ายๆเป็นสำนักพิมพ์เป็นค่ายเพลงแล้วก็หนังสือทุกเล่มของผมพิมพ์ปีนึงเป็นแสนเล่มอ่ะทั้งหมดนี่เกือบล้านเล่มละ
ครับ ทำงานหลากหลายขนาดนี้อะไรกันแน่ครับที่เป็นตัวผลงานที่พี่บัณฑิตคิดว่าเป็นบันไดสำคัญสู่ความสำเร็จของพี่ครับ
เดี๋ยวผมจะตอบให้แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่าเราจะได้ตอบกันยาวๆเชิญตรงนี้เลยครับ
เนาะ พี่นำเลยตรงนี้เลยนะครับผมไปแอบอ่านมานะครับว่าพี่เคยบอกเอาไว้ว่าความสุขเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ขนาดแต่อยู่ที่การตอบโจทย์ของชีวิต
จริงๆแล้วเราต้องหาให้เจอก่อนว่าอะไรเนี่ยที่ทำให้เรามีความสุขงาน conductor เนี่ยเป็นงานที่ผมรักชิ้นหนึ่งเหมือนกับว่าเป็นบันไดทำสิ่งที่ใหญ่ขึ้น
คน รู้จักชื่อบัณฑิต
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือจากงานวัทยากรนี่แหละ
แต่ว่างานที่รับใช้สังคมจริงๆอันนั้นสำคัญกว่าเพราะว่างานนี้มันต้องมีประโยชน์กับคนคนอื่น
ครับ
เยอะๆด้วยแต่พูดถึงงาน conductor เนี่ยเป็นงานที่โอเคฝรั่งอาจจะ
ครับ
เห็นคุณค่ามากกว่าคนไทย
เข้าใจและเป็นวัฒนธรรมเขา
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เก็บงานส่วนนั้นไว้ทำที่เมืองนอกเพราะว่าทำแล้วมันได้ Impact ได้ผล
เรียกว่ามันโดนแหละตรงนั้นมันโดนตรงนั้นนะครับแต่สำหรับที่นี่
มีผ่านอยู่แล้ว ใช่ครับแต่ว่าถ้าในเมืองไทยผมคิดว่าผมรับใช้คนไทยได้มากกว่าถ้าเป็นงานหนังสือ
อืม ครับ
ที่เนี่ยยังขาดอีกเยอะ
อืม
ยังขาดข้อมูลดีๆข้อมูลเจ๋งๆ
ครับ
ที่ทำเปลี่ยนชีวิตเขาได้อย่างที่มันเปลี่ยนชีวิตผมมาแล้ว
นักเขียนเนี่ยต้องเป็นนักอ่านมาก่อน
ครับผม
ใช่ไหมครับอย่างพี่บัณฑิตเองเป็นนักอ่านตัวยงเลยป่ะครับ
โอ้โหผมอ่านตั้งแต่อายุ10 14 15อ่านภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะ
เริ่มมาได้ไงครับพี่ครับ
เกิดจากความมีปมด้อยไงเพื่อนๆชอบแซวว่าอ้วนบ้างเตี้ยบ้างไม่หล่อบ้างอะไรประมาณเนี้ยว่าเราด้อยกว่าเพื่อนเลยเลยไปหาหนังสือพวกนี้มาอ่านว่าทำยังไงฉันถึงจะประสบความสำเร็จขึ้นมาในชีวิตก็เลยติดใจถ้าเกิดเราอ่านภาษาอังกฤษปุ๊บเนี่ยเราจะ direct กับ เหมือนกับว่าตรงกับคนเขียนเลย
ครับ
แต่ว่ามันมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งของผมที่ผมอ่านที่หนังสือเล่มนี้เนี่ยเปลี่ยนชีวิตคนทั่วโลกมาละ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนชีวิตผมด้วยหนังสือชื่อว่า
ครับ
As a Man Think หรือ
As a man think เมื่อคุณคิด
เมื่อคุณคิด
เมื่อคุณคิด As a man think
เขียนมาแล้ว100 กว่าปี
เนี่ยเหรอต้นกำเนิดของ How to ที่เป็นธุรกิจใหญ่โตมากมาย
ใช่ใช่ใช่เกิดมาจากทุกคนอ่านหนังสือเล่มนี้หมด
อย่างเงี้ยครับ เล่มชมพูเล็กๆเนี่ยนะ
ใช่ครับถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ย
อ๋อ
เอาแปลเป็นเล่มนี้ชื่อว่าหมอดู
มีเป็นเวอร์ชันนี้ครับ
ผู้แม่นที่สุดในโลกเหตุผลที่ตั้งชื่อว่าหมอดูผู้แม่นที่สุดในโลก
ครับ
ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเองนี่แหละคือหมอดูผู้แม่นที่สุดในโลก
ยังไงครับพี่
เพราะว่าสัจธรรมของโลกคือคุณจะเป็นดังที่คุณคิด
วันนี้เห็นว่าพี่จะพาไปบ้านเลยเหรอครับ
เดี๋ยวจะไปดูแหล่งความสุข
ครับ
อันดับต้นๆของชีวิตผมเลย
พี่ขับรถไปป่ะครับ
ไม่ครับเดี๋ยวเราเดินไปไม่ถึง20
ผมติดรถไปด้วยนะ
เมตร
ตลกแล้วพี่ในนี้มันออฟฟิศพี่จะเดินอะไร20 เมตร
เป็นการเดินทางระหว่างบ้านกับออฟฟิศที่ใกล้ที่สุด โดยใช้การเดิน
พี่นำผมไปเลยดีกว่า
โอเคครับผม
ผมจะดูว่ามันใกล้จริงหรือเปล่าผมนับเมตรเลยนะ
โอเคครับเจอกันครับเชิญอากาศดีที่นี่อากาศ
นี่นะครับโอเคครับไปครับ ไหนไหนไหน เอาเหรอเอาอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ครับผมมาเชิญ
ไปทางไหนครับพี่นี่มันทางหนีไฟ
จริงๆเราขึ้นลิฟต์ก็ได้แต่ว่า
เอาเหรอ
อยากจะ ออกกำลังกายนิดนึง
โอเคไปครับไปครับ
เชิญเลยครับมาบ้านผม
ใกล้จริงๆครับพี่ครับเดินมาแป๊บเดียวนะไม่ถึง39
อยู่ที่นี่จะอากาศดีแล้วก็มี
วิวแม่น้ำเจ้าพระยา
ลม มีลมมาตลอดมันเหมือนกับอยู่รีสอร์ทในเมืองนอก
ครับ
ไม่เหมือนอยู่กรุงเทพอ่ะถ้าอยู่ที่นี่มันทำให้
เฮ้ย
สงบได้แล้วก็เราเป็นศิลปินเราก็อยากจะมีวิธีเวลาคิด
ครับ
มีเวลาสร้างสรรค์ผลงาน เราไม่อยากจะแบบว่า busy ตลอดวันครับผม
พื้นที่ของศิลปิน อย่างหนึ่งเลยคือสังเกตว่าพี่บัณฑิตเนี่ยอ่านหนังสือพวก
อืม
how to ตลอดเลยนะครับขอเรียกว่า
ครับผม
Mr. How to เลยแล้วกันนะครับ
<laughs> ครับ
ทำไมถึงติดใจอะไรกับหนังสือในกลุ่มนี้ครับ
เพราะว่าในโลกนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะสำเร็จในเรื่องใดเรื่องสุขภาพเรื่องการงานเรื่องครอบครัวมีคนทำสำเร็จมาก่อนแล้วถ้าเราสามารถที่จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ่า อืม
ตักสมองเขามาใส่เราของเรา
ครับ
แล้วเราประหยัดเวลาชีวิตได้เป็น10 ปีเราทำอย่างนั้นไม่ดีกว่าหรอ ประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว ผมมีปัญหาสุขภาพมาก ปีหนึ่งเนี่ยนอนอยู่บนเตียงประมาณ 6 เดือน ไม่สบายไม่แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุอะไร ผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Never Be Sick Again นะเขา
อันนี้ประกาศกร้าวมากนะครับ
ใช่
ทำให้พวกผมตกงานเลยนะครับหมอตกงานเลยนะคุณจะไม่ป่วยอีกเลยอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ไม่ป่วยอีกเป็นไปได้ มัน
ขอเจอหน่อยเถอะเรื่องนี้เป็นยังไง
<laughs> ก็อ่านหนังสือเล่มนี้ก็เช็คกับตัวเองอะไรหลายอย่าง กลายเป็นว่าสิ่งที่ต้องแก้อันแรกเลยคือการนอน ไม่ใช่ไม่มีเวลานอนนะ แต่ว่านอนไม่ดี เช็คไปเช็คมากลายเป็นผิดที่เตียงเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว ก็เลยเปลี่ยนเตียง พอนอนดีขึ้นปุ๊บเฮ้ยเราก็มีแรงตอนกลางวัน
ครับ
พอมีแรงก็ไปออกกำลังกาย พอเป็นประจำทุกวันในคราวนี้ชีวิตกลับมาละ ชีวิตกลับมาละตอนนี้แบบรู้สึกดีมากเลย
มีพลัง ครับ นี่อย่างที่เราเห็นนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยโหคุณบัณฑิตนี่ดูแบบฟิตมากๆเลยทีเดียวไม่มีเขาคนป่วยเลยนะครับคุณผู้ชมฟิตมากๆนะครับโหเห็นตอนนี้โปรเจกต์แบบสร้างซิกแพคให้ตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ผม
ครับเดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่านะครับใน Smart Aging ช่วงหน้าสักครู่เดียวนะครับ
คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมตื่นนอนตอนเช้าแล้วเรามักจะไม่สดชื่นกระปรี้กระเปร่า แม้จะนอนเต็มอิ่มแล้วก็ตาม ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าในแต่ละคืน คนเราจะมีวงจรการนอนหลับประมาณ 4-6 รอบ แต่ละรอบกินเวลาประมาณ 90 นาที ในแต่ละรอบนั้นจะประกอบไปด้วย 4 ขั้น เริ่มจากขั้นที่ 1 คือ อาการเคลิ้มเคลิ้มไปถึงการหลับลึก ซึ่งเป็นขั้นที่ 4 แล้วก็ย้อนกลับมารอบใหม่ โดยสิ่งที่ทำให้การตื่นนอนตอนเช้าเป็นเรื่องยากก็คือ เราจะต้องตื่นตอนที่กำลังหลับอยู่ในขั้นของการหลับสนิทหรือหลับลึกของการนอนรอบนั้นๆ นั่นเองค่ะ รู้อย่างนี้แล้วก็ควรปรับเวลานอนและเวลาในการตื่นให้สมดุลกันนะคะ แล้วเมื่อตื่นนอนขึ้นมาก็อย่าเพิ่งลุกพรวดพราดขึ้นจากที่นอน เพราะร่างกายของเรานอนระนาบมานานทั้งคืน เราควรจะกระตุ้นเซลล์ในร่างกายและอวัยวะข้อต่อเสียก่อนค่ะ เรียกว่าเป็นการปลุกเซลล์ของร่างกายในยามเช้า เริ่มด้วยค่อยๆขยับนิ้วเท้า ด้วยการขยุ้มนิ้วเท้าเข้าหาฝ่าเท้า แล้วเหยียดออกทำ 3-4 ครั้ง หมุนข้อเท้าวาดเป็นวงไปทางซ้าย แล้ววาดย้ายไปทางขวา พลิกตัวไปมาหรือเหยียดขาแขนให้รู้สึกสบายก่อน ค่อยๆชันตัวลุกขึ้นในท่านั่ง อย่าลุกพรวดพราดและทำท่าโยคะแบบง่าย ช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้กับร่างกาย เพียงง่ายๆแค่นี้ การตื่นนอนของคุณก็จะกระปรี้กระเปร่า ไม่งัวเงีย เรียกว่าตื่นเต็มตื่น พร้อมลุยออกไปทำงานใช้ชีวิตประจำวันได้แล้วล่ะค่ะ
Smart aging. Smart aging.
โอ้โหแหมเยี่ยมไปเลยครับพี่ครับยังอยู่กับรายการ Smart Aging นะครับในช่วงที่
สนุก
2 แล้วนะครับยังอยู่กับผมแล้วก็แขกรับเชิญของเราครับพี่บัณฑิต อึ้งรังษีนั่นเองนะครับโอ้โหนี่เป็นเกียรติมากครับพี่ครับวาทยากรมาเล่นดนตรีให้ผมฟังนะครับ
ครับผม สนุกสนุกไม่ได้ซ้อมมา
ครับนี่ของ The Beatles ใช่ไหมครับเพลงนี้เพลงอะไรนะครับพี่
ใช่ครับ เป็นเพลงโปรดของผมเพลงหนึ่งชื่อว่า When I'm 64
When I'm 64
เมื่อฉันอายุ 64 คุณจะยังรักฉันไหม
เหมาะกับรายการเราเหมือนกันเนาะเรื่องราวเกี่ยวกับอายุแล้วก็สุขภาพ
<laughs> ใช่ครับ
นะครับการดูแลตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในช่วงที่แล้วเราได้เกริ่นกันไปแล้วเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานความสุขและก็มุมมองเรื่องสุขภาพของพี่บัณฑิตนะครับเดี๋ยวเราคุยกันต่อดีกว่านะครับเรื่องเกี่ยวกับความสุขเนี่ยนะคุณผู้ชม
ครับ อืม ครับ อืม
เห็นพี่บัณฑิตบอกว่าความสุขเนี่ยมีอยู่หลายด้านด้วยกัน
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็มันประกอบไปด้วยหลายๆอย่างเนี่ย
อืม ใช่ครับ
สำหรับพี่บัณฑิตแล้วมันมีอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วเนี่ย การที่ชีวิตเราจะดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยอย่างดีเนี่ย
ครับ
เราจะต้องแบบสำเร็จครบ6ด้าน สำเร็จครบ6ด้าน เดี๋ยวผมจะวาดให้ดู
มีอะไรบ้างครับพี่
6ด้านเนี่ยก็มีเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ
การเงินสุขภาพ
สัมพันธ์กับครอบครัว เรื่องอารมณ์ เรื่องจิตใจอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่อง spiritual คือเรื่อง
ครับ จิตวิญญาณโอ้โหลึกซึ้งมากนะครับ
จิตวิญญาณ ครับ ต้อง6 ด้านพร้อมกัน
เป็นยังไงครับพี่
ฉะนั้นเนี่ย
อ๋อมีเป็นแผนภาพเลยเหรอนี่คืออยู่ในใจพี่ตลอด
มัน ใช่ครับ ครับผม
ครับ
บางคนอาจจะเป็นตรงนี้แค่ 60% ตรงนี้แค่ 50%
ครับ
ตรงนี้แค่ตรงนี้อาจจะได้ 70% ตรงนี้อาจจะได้
อืม
20 อะไรเงี้ย คุณลองคิดดูถ้าคุณมีวงล้อแหว่งๆแบบนี้เนี่ย
ล้อจะกลิ้งยังไง
ล้อมันจะกลิ้งไปได้ไงคุณ
ก็คงกลิ้งพอได้แต่ขรุขระนิดนึง
ใช่ใช่ครับ
ไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง 100% ทุกอย่างมันก็จะวิ่งได้ครับ
นะครับอย่างเรื่องสุขภาพที่เกริ่นไป
ครับ
นะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ดูแลตัวเองตลอดเวลา
ครับ
การนอนบอกไปแล้ว
ครับ
นะครับออกกำลังกายเนี่ยพี่บัณฑิตมีเคล็ดลับหรือว่าเลือกวิธีการยังไงครับ
วิธีการของผมก็คือต้องมีทั้ง aerobic และ anaerobic
ครับ โอ้โหนี่มาตามหลักการ sport medicine
ค <laughs> รับ aerobic ก็คือแบบว่าออกกำลังกายแบบ
นะครับ
วิ่งหรือว่าว่ายน้ำ
การทำ
พอได้วิ่งเนี่ยมันเราก็ฟังพูดง่ายๆฟังหนังสืออะ
ครับ ครับ
ฟังหนังสือ how to ไปด้วยก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาอีกพัฒนาตัวเองไปด้วยแล้วมันก็สนุกอะมันก็ไม่เบื่อ
ครับ ผมฟังดูน่าสนุกนะเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่พาไปดูที่ออกกำลังกายของพี่บัณฑิตเลยดีกว่า
ใช่ไหม ครับ โอเคครับ
ดีไหมครับโอเคนำผมไปเลยครับพี่ครับ
ครับผม น่าเชิญครับ
ทางไหนออกไปนอกห้องก่อนนะ
ครับ 10 11 12 13 14 โอเคพอละ
<laughs> พอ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 
วันนี้ทำประวัติการ 14 ที
โอ้โห แจ๋วนะพี่โอ้ปรบมือให้ครับพี่ครับ ฟิตจริงๆนะครับเดี๋ยวเรานั่งคุยกันต่อดีกว่านะครับ
โอเคครับ
ปกติออกกำลังกายบ่อยไหมครับพี่
ก็ทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอ
6วันต่ออาทิตย์
ครับก็
พัก1วันวันอาทิตย์
เห็นมีเป้าหมายนะครับการออกกำลังกายมุ่งมั่นขนาดนี้นะครับมีเรื่อง six pack ด้วยใช่ไหมเป็นไงครับพี่ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ครับ ก็พอเห็นได้
กี่แพ็คแล้วครับพี่
ก็ พอเห็นลางๆประมาณ4
จริงเหรอให้คุณผู้ชมดูหน่อยได้ไหม
<laughs> ดูเป็น guideline แล้วกัน <laughs> ยังไม่ 100%
ครับครับ อ๋อนี่ไงขึ้นตรงนี้แล้ว
อืม
ขอให้สู้ต่อไปนะครับ
เออ
<laughs> ความสุขของพี่เนี่ยก็คงจะก้าวข้ามมาเรื่อยๆทีละขั้นทีละขั้นนะครับถ้าพูดถึงความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพี่ล่ะครับ
ผมคิดว่าเป็นมรดกที่เราทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังโอเคทำอะไรเพื่อตัวเองนี่เราทำมาละครึ่งชีวิต
ครับ
ไปเป็น conductor อะไรก็ว่าไปนั่นเป็นความรักรักแรกรักที่สองนี่คือทำยังไงฉันจะทิ้งมรดกไว้ให้คนไทยได้เยอะที่สุด
อืมครับ
ในส่วนของผมเองนี่ที่มรดกที่ให้ได้ก็คือเป็นมรดกเรื่องความคิด
อืม
ว่าทำยังไงคนไทยเนี่ยสามารถที่จะเก่งกว่าหรือเก่งเท่าฝรั่งได้เก่งเท่าชาวต่างชาติได้
อืม
Young conductors, one from Thailand, บัณฑิต อึ้งรังษี
ครับ
นี่เป็นมรดกที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้คนไทยในเรื่องของหนังสือ
ครับ ครับ
ถือว่าเราไม่ได้หนักแผ่นดิน
โอ้โห
<laughs> เพราะเราได้ช่วยยกระดับคนขึ้นมาบ้าง
บัณฑิต อึ้งรังษีมีอารมณ์ขันบ้างไหมครับ
ก็ผมจริงๆผมเป็นคนชอบหัวเราะนะ
<laughs>
entertainment สิ่งบันเทิงที่ดีที่สุดเลยคือลูกๆผมเพราะพวกนี้เนี่ยชอบทำให้ผมหัวเราะตลอดเวลาเด็ก 4คนเนี่ยมีมุกเจ๋งๆออกมาตลอดเลย
อืม อืม ครับ ความสุขด้านหนึ่งเลยของพี่นะครับนอกจากตัวเองแล้วก็มีเรื่องครอบครัวด้วยแน่ๆ
ครับ ใช่
เราเชิญน้องๆมาเลยดีกว่าไหมครับ
เอามาเลยดีกว่า
กี่คนครับพี่
มีลูกสาว4คนแล้วก็มี
สี่สาวและ
<laughs> สาวอีกคนหนึ่ง
หนึ่งภรรยาคนเดียวใช่ไหมครับคนเดียวนะครับ
เข้ามาภรรยาคนเดียว
สวัสดีครับอ๋อมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแมรี่นะครับสวัสดีครับคุณแมรี่ภรรยานะครับ
มาแล้ว วันนี้ยัง
ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย คนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
เลซ่าเหรอครับ อันนา
พูดดังๆได้ไหมครับ
อารีนาครับตัวเล็กชื่ออะไรครับน้องจอยนะครับโอ้โห
นี่น้องจอยค่ะ
ผมรอบล้อมไปด้วยสาวๆตลอดเวลา
สาวๆหมดเลยเป็นผู้ชายหนึ่งเดียวนะครับเป็นไข่แดงของครอบครัวเลยนะครับคุณพ่อดุไหมครับ
ใช่แล้ว ดุไหม
ไม่ดุ <laughs> คนไหนสร้างเสียงหัวเราะให้กับคุณบัณฑิตมากที่สุดครับ
คนนี้แอนนาเขาเป็นตัวตลกประจำบ้าน
วันนี้ จริงเหรอ
ใช่เปล่าแอนนา
<laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม
ใช่เปล่าแอนนา
นะครับ แต่ละคนเขาต่างกันไหมครับ
โอ้ต่าง
สี่สาวแบบนี้
กันมากเลยลิซ่าก็เป็นคนหวานๆแล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อน
อ๋อเหรอ สาวหวาน อ๋อ
เพื่อนๆเขาชอบเขามากถ้ามีเพื่อนใหม่เข้ามาในห้องก็จะดูแล
อ่า
ครับเป็นคนที่ดีมาก
แหม น่ารักจริงๆลีน่า
คนที่สองลีน่าก็เป็นคนที่ช่างคิด
อืม
เรียนเก่งด้วยคนนี้ทุกคนเรียนเก่งหมดเลย3คนนี้แล้วก็
อ่า
คนนี้จะเหมือนพ่อที่สุดในสามคน
จริงหรือเปล่า
เหมือนพ่อมาก
เป็นลูกสาวของพ่อนี่นะ
หน้าก็คล้ายๆกัน
หน้าคล้ายกัน
คล้ายๆกัน
นะครับ
คนที่3แอนนาคนนี้ก็
เฮฮาใช่ไหมเรา
คนที่เฮฮาหัวเราะชอบทำให้คนหัวเราะแล้วเป็นคนที่ popular ในโรงเรียนมากในโรงเรียนเดินไปโรงเรียนจะมีคนเรียกเขาตลอดเวลาเพื่อนๆรักเขาตลอด เดินไปไหนจะมีคนแอนนา แล้วก็เป็นคนที่จริงจังมากตั้งสมาธิเวลาจะทำอะไรนี่เขาจะทำให้ได้ทำให้ได้โอ้โหเป็นคนที่สมาธิเยี่ยม
ไม่เบาไม่เบา
จอย
ดีกันนะ
เป็นผู้นำเลย
น้องจอย
คน
เป็นผู้สั่งทั้งหมด
นี้สั่งการเก่งสั่งการเก่ง
ขณะที่นั่งเก้าอี้ตัวเล็กๆเนี่ยนะก็สั่งการไปแล้วนะครับเป็นไงคุณผู้ชมแหมรู้สึกว่าความสุขของคุณบัณฑิตเนี่ยนะก็อยู่ใกล้ๆตัวนะครับเป็นความสุขที่สำคัญที่สุดก็คงเป็นเรื่องของครอบครัวนี่เองเดี๋ยวเห็นว่าช่วงต่อไปจะพาไปเติมพลังกันด้วย
ใช่ ครับ ครับผม
นักดนตรีคลาสสิกแบบนี้นะครับวาทยากรเพลงคลาสสิกแบบนี้นะครับก็จะพาไปรับประทานอะไรที่คลาสสิกคลาสสิกเหมือนกัน ใช่ไหมครับเป็นอาหารระดับตำนานเลยเห็นบอกนะครับรับรองว่าคลาสสิกแน่นอนแล้วก็ตัวจริงแน่ๆครับคุณผู้ชมครับต้องติดตามใน
โอเค ใช่แล้ว
Smart World นะครับไปพร้อมๆกับพี่เก๋ ชลลดาเลยครับเดี๋ยวคงเป็นชั่วโมงการออกกำลังกายของทั้งคุณบัณฑิตคุณแมรี่แล้วก็ลูกๆแล้วปล่อยให้ออกกำลังกายก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ
หัวใจหลักของการดูแลรักษาสุขภาพให้ดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั้นสำคัญอยู่ที่การป้องกันไม่ใช่การรักษาค่ะและการตรวจสุขภาพประจำปีก็คือการเฝ้าระวังสุขภาพก่อนป่วยค่ะ
เป็นนะครับแต่ผมคิดว่ามันจะแพงอะครับผมอีกอย่างหนึ่งผมเป็นออกกำลังกายอยู่แล้วครับผมตรงนี้ผมก็เลยคิดว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่สำหรับผมในตอนนี้ครับ
งานผมเยอะครับมันไม่ค่อยมีเวลาก็เลยไม่ค่อยได้ตรวจสักเท่าไหร่
ก็ดีนะคะสำหรับคนมีเวลาแต่ถ้าสำหรับคนไม่มีเวลาก็ยุ่งยากแล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องไปตรวจก็ได้อะค่ะ
คิดว่าอายุเรายังไม่เยอะเท่าไหร่คงไม่จำเป็นต้องตรวจมั้งคะ
สำคัญมากค่ะทุกคนควรจะตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะคะเพื่อจะได้ทราบว่าเราเป็นโรคอะไรและคุณหมอจะได้รักษาได้ทันการหากเราเป็นโรคที่ร้ายแรงค่ะ
แต่เราจะเลือกโปรแกรมตรวจสุขภาพประจำปีให้เหมาะสมกับตัวเองแบบไหนควรเริ่มตรวจเมื่อไหร่ไปฟังรายละเอียดจากคุณหมอกันเลยค่ะ
จริงๆ แล้วเนี่ยการตรวจสุขภาพก็คือการตรวจเพื่อค้นหาปัจจัยเสี่ยง แล้วก็ช่วยในการป้องกันการเกิดโรคนะคะ เพราะฉะนั้นคนเราทุกคนเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคได้แตกต่างกันออกไป เช่น ในวัยเด็กเราก็ควรที่จะตรวจสุขภาพร่างกายทั่วไป ตรวจฟันแล้วก็ฉีดวัคซีน พอโตขึ้นมาเข้าสู่วัยทำงาน ควรจะได้รับการตรวจร่างกาย วัดความดันโลหิต ตรวจเลือดแล้วก็ตรวจปัสสาวะ ก่อนแต่งงานก็ควรจะตรวจพวกโรคติดเชื้อ ภูมิคุ้มกัน แล้วก็โรคเลือดที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ค่ะ ในผู้หญิงเราก็จะต้องตรวจพวกมะเร็งเต้านม ซึ่งจะเป็นการตรวจทั้งจากแพทย์แล้วก็ตรวจแมมโมแกรม ส่วนในผู้ชายก็ไม่แพ้กัน ควรจะต้องได้รับการตรวจมะเร็งต่อมลูกหมากซึ่งเจาะจากเลือดค่ะ
ต้นสร้าง Smart Health ให้กับชีวิตด้วยการตรวจสุขภาพประจำปีกันนะคะ
Smart aging. Smart aging.
อุ๊ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับพบเก๋อีกแล้วนะคะในช่วง Smart World นั่นเองค่ะแน่นอนค่ะโลกแห่งความสุขกับ Smart World วันนี้นะคะต้องบอกเก๋มีแขกรับเชิญพิเศษแต่ที่สำคัญนะคะอยากจะบอกว่าเก๋ยืนในจุดที่พิเศษแห่งหนึ่งมากๆเลยของกรุงเทพมหานครและของประเทศไทยค่ะเพราะว่าประเทศไทยของเรานะคะมีไชน่าทาวน์ที่ดีที่สุดติดอันดับ1ใน9ของโลกทีเดียวแล้ววันนี้แน่นอนนะคะแขกรับเชิญของเก๋เนี่ยก็เป็นสุดยอดไวยทยากรระดับโลกแน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้เขาจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชิมเมนูสุดคลาสสิก ไม่แพ้ฝีมือดนตรีของเขาเลยตามมาเลยค่ะ โอ้โหต้องบอกว่านี่ค่ะโซนแบบว่าไชน่าทาวน์หรือว่าเยาวราชในเมืองไทยจริงๆนะคะและแน่นอนค่ะ
ใส่ทุกอย่าง ชามหนึ่ง หมูกรอบ ขอมันน้อยๆหน่อย
วันนี้เกนัดคุณบัณฑิต
แล้วก็อีกชามที่สองเอาใส่หมูกรอบอย่างเดียว
วิทยากรระดับโลกนะคะอยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บนายเล็กนั่นเองค่ะ
นะครับ ทั้งหมดสอง เออ
พี่บัณฑิตคะสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ
เขาบอกว่ากิจกรรมยามว่างแบบว่า Smart World ของพี่เนี่ยอยู่ที่เยาวราชหรือไชน่าทาวน์ประเทศไทยนั่นเอง
ครับผม <laughs> ชอบมาที่นี่มากเลย
ทำไม แล้วเราจะไปทานร้านไหนกันคะ
ไม่ต้องไปไหนนะครับร้านนี้แหละที่ผมชอบมากินบ่อย
นี่ร้านประจำพี่เลยเมื่อกี้หนูเพิ่งอ่านป้ายเองว่าก๋วยจั๊บนายเล็ก
ๆครับผม
โอ้โหนี่
ติดตามมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก
conductor ระดับโลกนะคะเขาเลือกก๋วยจั๊บร้านนี้แสดงว่าเกิดว่าฝีมือร้านนี้เขาก็ต้องระดับโลกแน่นอน
ๆครับผม
งั้นเราไปหาที่นั่งกันเลยไหมคะพี่แต่รู้สึกคนจะแน่นมากๆเลยพี่จองตัวไว้ยัง
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ
เส้นใหญ่จริงๆเลยงั้นมาเลยค่ะไปตรงไหนดีคะ
<laughs> เชิญ
ได้ค่ะ
เชิญนะครับ
แต่ว่าต้องจะประจำจริงๆนะคะแต่โต๊ะนี้ I'm sorry มีคนนั่งอยู่ก่อนเราแล้วนะคะ
ครับผมนี่เป็นภรรยาผมเองครับแมรี่อึ้งรังสี
อ้าว สวัสดีค่ะคุณแมรี่ speak ไทยได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะสบายได้เลยค่ะ
หน้าฝรั่งอะ speak ไทยจ๋ามากเลยงั้นขออนุญาตทานด้วยกันนะคะ
ได้ค่ะเชิญนั่งเชิญนั่งค่ะ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลย
ทำไมถึงเลือกทานก๋วยจั๊บร้านนี้ล่ะคะชอบอะไรพิเศษ
ติดมาตั้งแต่เด็กละ
ค่ะ
สาขาแรกของเขาเลยอยู่ที่ใกล้บ้านผมก็กินทานมาตั้งแต่เด็กทั้งบ้านทั้งครอบครัว
เท่าไหนสาขาแรกเนี่ย
วรจักรครับ
โอ้ยนี่คนจีน
ครับผม
เหมือนกัน
ดูไม่ออกเลยนะว่าคนจีน
ใช่ นะคะ
ใช่เก็บเป็นลูกครึ่งอิตาลี
<laughs>
ซะงั้นแล้วนอกจากก๋วยจั๊บแล้วเนี่ยพี่บัณฑิตชอบทานร้านอะไรอีกคะ
อยู่ใกล้ๆกันเลยก็มี
ค่ะ
เลือดหมู
ค่ะต้มเลือดหมู
ครับผมนี่เป็นของโปรดทานทุกเช้า
ปิดดึก ปิดดึกด้วยไปกินมาแล้วทั่วโลกเนี่ยเมนูนี้ยังถือว่ายังติดตาตึงใจพี่บัณฑิตอยู่
อ๋อแน่นอน แน่นอนครับ
คือไม่มีที่ไหนเหมือนไทยแลนด์
เอาอาหารไทยอร่อยสุดแล้วมาผมการันตีได้เลย่
นี ฟังกันดีใจจังเลย
กินทานมาทั่วโลก
โทษนะอาหารไทยอร่อยที่สุดแต่ว่าภรรยานี่ไม่เลือกคนไทยนะคะ ต้อง international แบบนี้
<laughs> พอ
แบบพี่แมรี่
ดีคนนี้ปิ๊งที่สุด
soulmate เห็นไหม
<laughs> คนนี้
the right one
คือแมรี่อยู่เอเชีย มากกว่าอยู่อเมริกาหรือยุโรป
ค่ะ
ตลอดชีวิตอยู่เอเชียเกินครึ่งหนึ่งแล้ว
ขออนุญาตถามได้ไหมครับพี่ว่าไปพบกันได้ไงเจอกันที่ประเทศอะไรเจอกันได้ยังไงที่ไหน
ค่ะ อ๋อ ก็ มีเพื่อนแนะนำในอเมริกานะคะตอนนั้นแมรี่ก็เคยมาอยู่เมืองไทย2
ค่ะเอาไปเจอกันที่เมืองนอก
ปีแต่กลับไปอยู่อเมริกาแล้วแล้วก็มีเพื่อนแนะนำให้รู้จักกันที่โน่นค่ะ
ค่ะ นี่ว้าวนี่นะคะเมนูเด็ด
ร้อนอยู่
ขอบคุณค่ะหมูกรอบอย่างเดียวอันนี้ทุกอย่าง
หมูกรอบอย่างเดียว ของผม
อันนี้พี่บัณฑิต
อันนี้ก็ทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดไหม
แค่พริกไทยน้ำแกงมันก็เผ็ดอยู่แล้วนะ
ใช่มันก็เผ็ด
พี่บัณฑิตเป็นคนทานรสจัดเหมือนกันนะ
จุดเด่น โอ้ยผมใส่พริกบางทีกินเหนือเหงื่อ
มันก็เป็นการดีท็อกซ์อย่างหนึ่งนะคะ
จริงเหรอ
เขาบอกพริกเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยที่ดีนะ
จริงเหรออ๋อ
กินแล้วบอกว่าจะแบบแข็งแรงแข็งแรง
อร่อย เนี่ย
อยากจะบอกว่าอร่อยมากอันนี้คือกินจริงไม่มีการถ่ายหลอกนะคะ
อันนี้ต้องบอกเลยว่า
พี่บัณฑิตดูกินแบบว่ามีการเสียงแบบว่ากินน้ำซุปแบบอร่อยจริงๆอ่ะ
อร่อย
อันนี้ต้องบอกเลยว่ารสเขาคลาสสิก
มันคลาสสิกยังไงกับน้ำซุปของก๋วยจั๊บร้านนี้
ครอบครัวผมอะชอบกินร้านนี้หมดกินร้านนี้มา20 กว่าปีแล้วเพราะรสชาติมันคลาสสิกมากคลาสสิกเพราะอะไรคลาสสิกเพราะว่ากินเท่าไหร่ไม่เคยเบื่อ
ค่ะ
หัวใจของคำว่าคลาสสิกคืออย่างเงี้ยคือเหมือนฟังเพลงคลาสสิกใช่ไหมมันอยู่มาได้ 300 ปีฟังเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อใช่ไหมเหมือนกันก๋วยจั๊บเจ้านี้20
ถูกต้อง ค่ะ
กว่าปีกินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อกินแล้วกินอีก <laughs> กินบ่อยมาก
อันนี้ก็คลาสสิกสไตล์พี่แมรี่เหมือนกัน
ชอบมากเมื่อเวลาท้องคือจะอยากกินก๋วยจั๊บนี้
ก๋วยจั๊บร้านนี้ด้วย
ใช่
เดี๋ยวร้องคุณสามีแล้วสามีต้องมาจัดการให้ พูดถึง
เราต้องไปซื้อเราก็สั่งให้เขาไปช่วยซื้อหน่อยอยากกิน
โอ้ ยก๋วยจั๊บเนี่ยไม่คลาสสิกสี่อะไรนะ20 ปีไม่มีเบื่อแล้วพี่แมรี่ล่ะคะพี่แมรี่คลาสสิกไหมคะคุณบัณฑิต
อ๋อเป็นคนคลาสสิกมาก <laughs> เขาเป็นคนเรียบ
อันนี้ไม่มีเบื่อตลอดชีวิต
ใช่แล้ว
คือไม่มีสิทธิ์เบื่อแล้วค่ะเลือกแล้วต้องตลอดชีวิต
เขาเป็นคน เขาเป็นคนเรียบๆนุ่มๆนะไม่แบบว่าดราม่าไม่เคยไม่อยู่กับแมรี่คือแบบคลาสสิกเงียบๆแบบสบายๆ
นี่แสดงว่าชีวิตรักของเขาเนี่ยก็คลาสสิกนะคะแบบ harmony มาถึงที่จุดอ้าวเราทานขนมกัน
กินชอบทานยังชอบทานเหมือนกันเหมือนเกือบหมดทุกอย่าง
แล้วกินของเขาก่อน จริงเหรอ วันนี้เราแบบว่า eating tour กับวิทยากรระดับโลกและภรรยาคนสวยและนี่นะคะร้านที่พี่บัณฑิตแนะนำเกาเหลาเลือดหมูร้านในเวงจิกกะจี้เลิศรส
จักรจี้
จักกะจี้วิทยาละ โตเมืองไทยซะเปล่าที่โตเมืองนอกอ่านกว่าเราอีกอะจักกะจี้เลิศรส
เอาใส่หมู แล้วก็ใส่เครื่องในทุกอย่าง ร้านนี้อร่อยมากการันตี
แต่ต้องเลือดหมูหนูจำได้หนูต้องใส่น้ำส้มนิดนึงให้เปรี้ยวๆ
มาที่นี่ผมต้องฝ่าฝืนกฎตัวเองเพราะว่าปกติเนี่ยช่วงหลังดูแลสุขภาพมาก
ค่ะ
ไม่กินเครื่องในแต่มาที่นี่ต้องยกเว้นกฎ1 วัน
หาเรื่องหรือเปล่าเนี่ยหาเรื่องยกเว้นปะเนี่ย
<laughs> คุณมากินเลือดหมูมันไม่กินเนื้อได้ไงไม่กินเครื่องในได้ไงแล้วมันอร่อยจะตายใช่ไหมก็ต้อง
แต่ว่า check up สุขภาพไม่มีปัญหาเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีผมสุขภาพดีลดมาตลอดนะคอเลสเตอรอลเคยเกิน380อะเกือบถึง400อะ
มาก
ค่ะ
สูงมากๆคือ200นี่ก็หมอจะให้กินยาผมบอกไม่เอาผมจะ
ผมจะมีวินัยกับตัวเอง
ออกกำลังกายทุกวัน
คนเรานะไม่อะไรไม่ยากถ้าเอาชนะใจตัวเองเนี่ยแหละค่ะ discipline เนี่ยสำคัญ
เออ ใช่ใช่แล้วเวลาไปต่างประเทศที่ไหนผมก็พยายามที่จะหาทานที่มันแบบว่า
เป็น local food ของเขา
เออเป็น local แบบไม่ต้องถ้าไปกินในโรงแรมหรูๆเงี้ยเราอาจจะไม่ได้
มันบ่อยแล้ว
ไม่ได้ feeling ของประเทศนั้นไม่ได้
เออ
culture ไม่ได้วัฒนธรรม
อืม
ถ้าทานอย่างนี้คือได้วัฒนธรรมจะชัดเจนเลย
ใช่ใช่มันสนุก
เป็นคนที่ down to earth มากๆจริงค่ะเก๋เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าชีวิตแบบนี้เนี่ยต้องเป็นชีวิตคลาสสิกแล้วก็ชีวิตที่แบบว่า exclusive style บัณฑิตจริงๆนะคะเดี๋ยวลาตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันต่อดีกว่าเนอะ
ครับผม
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะในช่วงนี้ Smart World สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเต็มอิ่มกันเลยใช่ไหมครับวันนี้นะครับเห็นเลยว่าผู้ชายคนนี้มีหลากหลายแง่มุมความสุขในแบบของเขาเองจริงๆครับและแน่นอนครับไม่ใช่แค่ข้อคิดดีๆเท่านั้นวันนี้คุณบัณฑิตนะครับยังฝากสิ่งดีๆมาให้คุณผู้ชมอีกด้วยนะครับ Pocket Book ล่าสุดจากเขาครับหมอดูผู้แม่นที่สุดในโลกเป็น Pocket Book ที่น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับกติกาง่ายๆครับคุณบัณฑิตมีมอบให้20 เล่มนะครับจากผู้โชคดีที่ส่งเอานิยามความสุขของคุณนะครับมาที่ Facebook ของรายการของเราเดี๋ยวเราจะสุ่มเลือกผู้โชคดีนะครับได้รับไปเลยนะครับหนังสือหมอดูผู้แม่นที่สุดในโลกพร้อมลายเซ็นจากคุณบัณฑิต อึ้งรังษีครับเห็นเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าความสุขไม่สามารถเกิดขึ้นเองได้แต่สร้างขึ้นได้จากตัวเราเองจากความสมดุลของหลายๆด้านทั้งชีวิตการงานและครอบครัวนะครับพบกับเรื่องราวความสุขแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์เวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะครับทางช่อง 5 และอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับว่าความสุขสำคัญที่คุณภาพไม่ได้สำคัญที่วัตถุซึ่งคนครอบครองครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Smart aging.